รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีกหนึ่งร้อยกว่าประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาวิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ
ชมสื่อมัลติมีเดียเสมือนจริง นำเสนอพุทธประวัติณพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลก เจาะชีวิตศิลปินแห่งชาติ ครูธรรมนิตนิคมรัตน์ผู้ผลักดันโนราเป็นมรดกโลก และอร่อยแซ่บรสชาติแปลกใหม่ ส้มตำชะครามทอด
เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้พิธีกรสาวสวยของเราน้องน้ำทิพย์จะพาท่านผู้ชมไปชมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในระบบมัลติมีเดียสื่อผสมเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาคสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลกนะคะ วันนี้น้ำทิพย์เลยพามาอยู่ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารกรุงเทพค่ะ วัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ และที่พามาที่นี่เพราะนี่เลยค่ะ น้ำทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องราวพุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในรูปแบบสื่อผสมสุดอลังการ ซึ่งอยู่ด้านในอาคารพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาแห่งนี้ เราเข้าไปชมกันเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนา จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ สองพันหกร้อย ปี พุทธชยันตี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ในรูปแบบสื่อผสมมัลติมีเดียสุดอลังการ โดยห้องแรกคือปฐมบท จำลองบรรยากาศการประสูติ กระทั่งการตัดสินพระทัยออกผนวช เพื่อค้นหาความจริงแห่งการพ้นทุกข์ สำหรับห้องถัดมาเรียกว่าทั้งพิเศษและตื่นตาตื่นใจ ด้วยแสง สี เสียง ความสั่นสะเทือน กับห้องแห่งการตรัสรู้
สำแดงอิทธิฤทธิอิทธิเดชรวมพลังมิให้พระโพธิสัตว์ทรงตรัสรู้ธรรมะความจริงธรรมชาติของสัตว์โลก เหล่าอินทร์พรหมเทพเทวดา ต่างมีใจเบิกบาน ประกาศสาธุการแห่งชัยชนะ ที่มีต่อหมู่มารกิเลสตัณหาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ส่วนห้องนี้คือห้วงเวลาแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนไปทั่วโลก
ทรงสอน ทรงแนะ ทรงบอก ทรงแสดงให้รู้ว่า ทรงตรัสรู้ธรรม
และปิดท้ายด้วยห้องแห่งความสงบ ครั้นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานค่ะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงทำกิจทั้งปวงให้สำเร็จ ด้วยความไม่ประมาทเถิด
สำหรับท่านที่สนใจจะเข้าชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนานะคะ ในช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทางพิพิธภัณฑ์นะคะ ยังไม่สามารถเปิดให้เข้าชมได้ แต่สามารถติดตามรายละเอียดและจองคิวการเข้าชมได้ที่เพจพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนา Lord Buddha Museum ค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่พี่ปอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากนะคะ และถ้ามีโอกาสท่านผู้ชมต้องไปชมให้ได้เลยค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาวัดเทพศิรินทราวาสแห่งนี้ เราจะพักกันสักครู่นะคะ และช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้ง ความอร่อยในตำนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้คือบุคคลผู้ทรงคุณค่ายิ่งแห่งวงการนาฏศิลป์โนราไทยและเป็นผู้มีบทบาทสำคัญร่วมผลักดันให้ศิลปะโนราหรือมโนราได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การ UNESCO เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติลำดับที่สามต่อจากโขนและนวดไทย สำเร็จการศึกษาการศึกษาบัณฑิตสาขาการประถมศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขานาฏศิลป์ไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปะการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมายอาทิรางวัลบุคคลดีเด่นประจำปีด้านส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลารางวัลวัฒนคุณาธรเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมรางวัลบุคคลเกียรติยศด้านอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมมูลนิธิโกมลคีมทองเป็นต้นและได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีและนาฏศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะไปเจาะลึกเส้นทางชีวิตมากกว่า สี่สิบห้า ปีในฐานะครูโนราพร้อมเผยเบื้องหลังการขึ้นทะเบียนโนราเป็นมรดกโลกกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิต นิคมรัตน์
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ปอได้รับเกียรติมากๆตื่นเต้นจริงๆค่ะยอมรับเลยนะคะกับการสัมภาษณ์พิเศษบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคซึ่งท่านคือศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาดนตรีและนาฏศิลป์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิต นิคมรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยปอขอแสดงความยินดีกับคุณครูนะคะกับรางวัลศิลปินแห่งชาติในครั้งนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
เป็นรางวัลอันทรงเกียรติและแน่นอนสมศักดิ์ศรีของคนเป็นศิลปินของไทยเลยเพราะว่าท่านอาจารย์สร้างผลงานระดับโลกนะคะนำโนราให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกกับ UNESCO ได้สำเร็จนะคะกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยอยากจะให้คุณครูได้เล่าถึงความรู้สึกในวินาทีแรกที่ทราบข่าวดีนี้ค่ะ
อันอันดับแรกนะครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจแล้วก็ยืนร้องอยู่คนเดียวตอนนี้ประกาศว่าตอนนี้คือมรดกภูมิปัญญาที่เราอุตส่าห์สืบทอดมาด้วยความรักความผูกพันเดี๋ยวนี้เอามีเขามีการยอมรับเข้าใจและเห็นในคุณค่าและเป็นที่รู้จักกันของทั่วโลกแล้วก็จนตื่นเต้นจนพูดไม่ออกว่าเราได้รักษาสิ่งที่มีคุณค่าที่เป็นสมบัติของชาติและของโลกไว้ครับใช้ระยะเวลาในการทำถึงห้าปีครับแต่ว่าไม่ผ่านก็คือตกนะครับตกแล้วก็ต้องไม่ทราบว่าปีไหนได้ทำอีกผลพอผ่านปุ๊บก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำผ่านมาทั้งกลุ่มนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดระดับสากลครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดครับ
โอ้โห นี่ปอฟังแล้วปอยังขนลุกตามเลยค่ะ ครูคะยากขนาดไหนค่ะ กว่าที่จะทำเอกสารรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับโนราแล้วก็ไปยื่นขอขึ้นทะเบียนนะคะ
ในในการทำงานตรงนี้จะมีทีมงานสำคัญมาก
อ๋อ
หาข้อมูลแต่ละจังหวัดก่อนนะครับแล้วก็เราจะต้องให้ศิลปินแต่ละชุมชนยอมรับยินดีที่จะนำเสนอข้อมูลโนราเพื่อจะสู่ UNESCO นั้นก็ต้องมีมีการประชุมแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วก็มีลายเซ็นครับช่วยกันนะครับจัดกิจกรรมในชุมชนเพื่อจะให้ศิลปินโนราที่เป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมนี่ทุกคนมีส่วนร่วมในการในการยอมรับก็จะมีกรรมการของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมซึ่งมีการจัดเป็นระบบครับต้องผ่านตั้งสามจุดก่อนและเข้าสู่ UNESCO ได้ครับ
โอ้โห ต้องใช้ความพยายามทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากเลยนะคะ ฟังแบบนี้แล้วแบบคนไทยทุกคนเฮทั้งประเทศเลยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
ครับ
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านโนรา หรือมโนรา ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การ UNESCO เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันนี้ล่ะค่ะเราจะมาเจาะลึกเส้นทางชีวิตสู่ความสำเร็จ เส้นทางแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของคุณครูของเรานะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้กับเราว่าโนราเป็นมากกว่าที่เห็นอย่างไร เป็นเวลายาวนานแค่ไหนคะที่ครูทุ่มเทชีวิตให้กับการเป็นครูสอนเรื่องโนราค่ะ ถ้ารวมระยะเวลาแล้วกี่ปีคะ
ประมาณสี่สิบห้าปีครับ
โอ้โห
ปีครับ
สี่สิบห้า ปี แล้วถ้าย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยค่ะ ครูชอบโนรามา ถ้าถ้าถ้าจำความได้เนี่ย ครั้งแรกเลยที่ประทับใจเนี่ยคือตอนไหนคะ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
คือเอ่อตอนแรกๆก็ตอนเด็กๆแม่ก็จะพาพาไปดูโนราโรงครูซึ่งเขามีการการประทับทรงซึ่งคนประทับทรงก็คือเป็นลุงครับ ลูกหลานเนี่ยต้องเข้าไปกราบไหว้
ค่ะ
เป็นการพบปะบรรพบุรุษนะครับก็แต่ก็ยังไม่ได้รำนะครับรำไม่เป็นครับเพียงแต่
ค่ะ
ชื่นชอบแล้วก็กลัวด้วยครับ
แล้วตอนฝึกอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยฝึกจริงจังเลยตอนไหนคะ
ครับครับ โอ้ฝึกจริงจังเมื่อสองพันห้าร้อยสิบเก้าเลยครับโดนเลยครับ
โนรามีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงเรียกการแสดงชนิดนี้ว่าโนราค่ะ
ศิลปะการแสดง แบบนี้ที่เกิดขึ้นในภาคใต้เรียกว่าชาตรีกรแล้วก็นำวรรณกรรมเรื่องพระสุทนมโนราซึ่งในปัญญาชาดกนำมาแสดงเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็โดยเฉพาะบุคลิกของนางมโนราซึ่งเป็นครึ่งคนครึ่งนกก็เป็นที่ชื่นชอบประทับใจเพราะฉะนั้นคนชาวบ้านก็เลยเรียกศิลปะการแสดงนี้ว่ามโนราต่อมาก็มีการกลอนคำเหลือคำว่าโนรามันโนราในปัจจุบันที่แสดงอยู่นี้ครับก็คือการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ที่มีทั้งการรำ การร้องการแสดงเป็นเรื่องการประกอบพิธีกรรม ลักษณะเหล่านี้นะครับจะเป็นเอกลักษณ์อยู่ในทางภาคใต้เพราะคนที่จะแสดงโนราได้ในอดีตนะครับหนึ่งต้องเป็นผู้ชายครับสองต้องมีทักษะความรู้ความสามารถในเรื่องของกระบวนการรำการร้องที่ใช้สำเนียงภาษาถิ่นของภาคใต้สามต้องรู้จักการประกอบพิธีกรรมก็สามารถจะแสดงความบันเทิงสนุกสนานนะครับสามารถจะเล่าเรื่องสื่อสารแล้วก็สามารถจะอบรมสั่งสอนสอดแทรกเรื่องราวต่างๆอยู่ในกิจกรรมการแสดงนะครับให้พื้นที่ชื่นชอบแล้วก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชุมชนได้แล้วก็ในเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประกอบพิธีกรรมนะเพื่อจะเชื้อเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษให้ให้มาพบปะลูกหลานผ่านการแสดงที่เรียกว่าโนราโรงครูครับ
มีท่ารำเยอะมากเลยค่ะสำหรับโนรา มีความเป็นมาอย่างไรคะ
อ๋อเดิมทีเดียวนะครับโนราเขาจะมีตำนานอยู่ครับนั้นในในตำนานก็สันนิษฐานกันว่ากระบวนการรำโนราที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากการนิมิตฝันเทวดามาได้รำให้ดูจำนวนสิบสองท่าให้กับนางนวลทองสำลีก็มีการพัฒนานะครับมีการปรับปรุงแล้วก็มีการเพิ่มเติมองค์ความรู้ต่างๆได้มากกว่าร้อยแปดท่าครับมีหลายร้อยหลายพันท่าซึ่งท่าเหล่านี้จะปรากฏอยู่ในกระบวนการรำต่างๆการรำสิบสองท่านะครับ การรำบทครูสอนบทสอนรำบทปฐมนะครับนี่คือการรำพื้นฐานซึ่งจะเห็นกระบวนการรำท่าที่เป็นท่าแบบดั้งเดิมของโนราได้อย่างชัดเจนจะมีการรำการรำชั้นสูงอีกหลายประเภทซึ่งที่มีรูปแบบและมีท่าแตกต่างกันอีกครับ
ค่ะ การร้องโนรานี่จะต้องเป็นกลอนสดด้วยใช่ไหมคะ ต้องคิดสดด้นสด
ครับ มี ครับศิลปะการแสดงโนรามีทั้งกลอนที่เขาเรียนมาจากครูมาตั้งแต่ในอดีตที่อนุรักษ์ของเก่าแล้วก็จนถึงกลอนที่เขาร้องในปัจจุบันทันทีทันใดนะเรียกว่ากลอนสดครับมันมันมีทั้งสองรูปแบบครับทั้งกระบวนการรำทั้งกระบวนการร้องนะครับหรือแม้แต่เครื่องแต่งกายครับ เครื่องแต่งกายในอดีตแต่ปัจจุบันแตกต่างกันเพราะในอดีตจะเป็นลายลูกแก้วแต่ว่าปัจจุบันลายเทยลายกลีบบัวนี่คือการสร้างสรรค์ที่ศิลปินโนราเขาสร้างสรรค์พัฒนา
โอ้โห เรียกว่าครบองค์ประกอบแบบบูรณาการจริงๆ กับหนึ่งชุดการแสดงที่มีความพิเศษนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องอาศัยการรวมวงขนาดใหญ่ทั้งตัวนักแสดงคนรำนักดนตรีนะคะ คนที่อยู่เบื้องหลังการแต่งกายต่างๆด้วยนะคะ ทำให้เราได้เห็นว่าคนที่รำโนราสะท้อนตัวตนของคนที่มีวินัยความขยันอดทน คนที่มีพลังในตัวเองสูงมาก และก็สะท้อนให้เห็นมุมมองของคนที่รับชมด้วยนะคะ ว่าจะได้เข้าใจถึงจิตวิญญาณความรู้สึกเพราะว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชื่อรางวัลถึงบอกว่าเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ นั่นหมายถึงเป็นความรู้สึกที่เป็นนามธรรมจริงๆ
ครับ
ที่อยู่ภายในตัวของโนรา ตัวนักแสดงเอง หรือว่าตัวผู้ชมด้วยนะคะ ที่ใกล้ที่สุดก็คือการที่จะต้องไปแสดงที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ คุณครูเตรียมที่จะไปโชว์ที่ไหนคะตอนนี้ค่ะ
โอ้ครับ ครับ ที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีครับที่พาลาโซเซนตาเป็นเป็นหอสำหรับสร้างสรรค์งานศิลปะนานาชาติครับ
วันนี้เนี่ยจะต้องขอหน่อยแล้วค่ะ ฟังกลอนสดเป็นโนราสดกลางรายการได้ไหมคะ
เมืองเวนิสติดคลองทั้งสองฝั่งลองเรือนั่งชมเมืองรึงเรื่องสวย ใต้น้ำทบแสงนาทีสีรื่นรวยชมสวยฮัดที่สันสุดพันนา แค่นี้ก่อนครับ
โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ
และนี่คือทั้งหมดของความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ บุคคลผู้เป็นต้นแบบและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน บุคคลที่ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการนำความรู้ความสามารถ เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยอันล้ำค่าให้กับชาวโลกได้ประจักษ์แจ้งถึงเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยนะคะ ครูคะเดินทางมาจนถึงวันนี้ ครูภูมิใจในตัวเองมากแค่ไหนคะ
ก็ไม่ปกติก็เออเป็นคนก็ พอเพียงอยู่แล้วครับก็พอใจในในการปฏิบัติของของตัวเองที่ปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอในในวิถีชีวิตการเป็นครูสอนโนราการที่ เราได้รับการสืบทอดจากครูโนราก็ถือว่านี่คือความภาคภูมิใจว่าครูโนราไว้วางใจแล้วก็เห็นว่าเรานี่เป็นคนที่รักชื่นชอบเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ต่างๆที่ครูก็ถ่ายทอดมาเราก็ได้รับอย่างเต็มที่เราก็ต้องทำหน้าที่สืบทอดแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์รุ่นต่อไปอีกส่วนการที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการจัดการวัฒนธรรมที่ดีของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับที่เห็น ศิลปินทุกหน่วยทุกทุกหน่วยงานทุกคนที่มีการปฏิบัติสืบทอดอยู่สม่ำเสมอนะครับก็ให้รางวัลเพื่อเป็นเกียรติและก็เห็นความ เป็นผู้ที่มีศิลปะอยู่ในหัวใจและก็อนุรักษ์สืบทอดนะครับโดยที่ไม่ได้ หวัง ผลประโยชน์ใดๆนะครับนี่คือธรรมชาติของศิลปะโนราทุกๆคนที่เขาปฏิบัติอยู่ในชุมชนครับเขารำร้องด้วยความสนุกสนานตามธรรมชาติอยู่ก่อนเลยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
รางวัลสิ่งตอบแทนได้มามันมาทีหลังครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับทำให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนอนุรักษ์โนรามากยิ่งขึ้นครับศิลปินโนราคนต่อๆไปก็ที่ แสดงได้ดีมีความรู้ความสามารถมากกว่าอาจารย์ธรรมนิตมีเยอะแยะมากมายครับ
การแสดงครั้งไหนคะที่คุณครูประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ถ้าจะบอกว่าประทับใจที่สุดเลยนั้น น่าจะไม่จะไม่ได้เนื่องจากว่าเราแสดงสุดความสามารถทุกครั้งเราประทับใจทุกๆครั้งที่แสดงนะครับแต่ว่าหากว่าการแสดงที่ ที่เราภาคภูมิใจก็คือการที่เราได้รำให้ครูดูตอนตอนพิธีครอบครูโนรานั่นแหละครับนั่นคือที่เราประทับใจมากที่สุดครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะครูค่ะ
เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ
จากความรักความหลงไหลในศิลปะการแสดงโนรา สู่ความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการผลักดันศิลปะโนราเป็นมรดกโลก แต่ความสุขที่สุดของครูธรรมนิตในวันนี้ คือการได้ถ่ายทอดศิลปะการแสดงโนราแก่คนรุ่นหลัง ซึ่งมีกิจกรรมอะไรบ้าง ต้องติดตามต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ศิลปินแห่งชาติ สาขาดนตรีและนาฏศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิต นิคมรัตน์
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูพิเศษที่มีชื่อว่าส้มตำชะครามทอดไปดูกันเลยค่ะ
เมนูสี่ภาควันนี้ขอชวนมาอร่อยแซ่บกับเมนูส้มตำชะครามทอดจากร้านยุ้งเกลืออำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ส่วนประกอบมีดังนี้ ใบชะคราม ไข่เค็ม ถั่วฝักยาว มะนาว มะเขือเทศ ถั่วลิสงคั่ว แครอท กระเทียม พริกขี้หนูสวน น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และแป้งทอดกรอบตราฉลากทองค่ะ ขั้นตอนการทำเริ่มด้วยเด็ดยอดอ่อนใบชะครามแล้วนำไปลวกน้ำร้อนเพื่อลดความเค็มจากนั้นผสมแป้งทอดกรอบตราฉลากทองกับน้ำเปล่าแล้วนำใบชะครามที่ลวกแล้วลงไปชุบให้ทั่วก่อนนำลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนต่อไปโขลกพริกกับกระเทียมพอละเอียดใส่ถั่วฝักยาวแล้วตำพอแหลกปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำมะนาวปริมาณตามชอบเพิ่มความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และตำส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นใส่มะเขือเทศไข่เค็มและแครอท คลุกเคล้าอีกเล็กน้อยเท่านี้ก็ตักเครื่องส้มตำรสแซ่บราดลงบนใบชะครามทอด ก็จะได้เมนูส้มตำชะครามทอดกรอบนอกหนึบในรสชาติมันและเค็มในตัวค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมค่ะ รับชมรายการย้อนหลังทำง่ายมากๆเลย เข้าไปที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้ากฎหมายเลขห้าเราจะมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ